Take control of Tekiyama and slug it out with the mighty Kaiser. Use your superior speed to dodge and counter his devastating punches. Beware. Yeah sure gotta go. See ya. ออเเินนนนนละะั้ืหขตก

You can use left and right punches and you have a deadly uppercut. Try it now. Three punch combo. Right, left, then finish them with an uppercut. Try it now. Landing punches on your opponent builds up your laser gauge on each side of the screen. Try it now. Round 1. Fight. Yes. Bye. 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 Okay. Okay. Mึง tin มั้ย?ตาแตกไอ้ thằng taแตก. Thôi mày đừng làm cái, mึง sẽ làm cái. Mày

เฮ้ยเฮวทแงวทแตกเ้เียเชียเชียันไ, oh nah ไม่ทันอหัอ้อแม่งอ้าจะมนผักดั้งเหกดั้งถาดเลยนะม่ตั้งหลักจะยิงปนแล้วเลยแม่งเชี่

Nydelig.

นี่นี่นี่สัตว์บ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เดียวนี่บ้าเดียวบ้าบ้าบ้านตว์บ้าเฮ้ยมึงแก่ก็กลัวดินี่นี่กลัวครับ K.O. โอเคชนะนแล้วนะ oh. เล่นเอาแม่งสียกเลยเนะ <No. S 1> นี่ยตายยังไงตายหรือยังครับโอ้โหสำหรับพาฮ์ทที่พาร์ทที่อะไรพาร์ทที่สนะี่นะการไปบังคับเจลโบรบอทเพื่อเพื่อจะช่วยแม่งโคตรยากเลยครับคือยอมรับนะครับสำหรับพาร์ทที่สี่ผมก็จบเลยนะครับก็ อ่ะมีไงเราจะได้แสงอะไรมาได้แสงอะไรครับโอ้โหดูลูกไม้เอาเลยคือได้พลังเอีกนะพลังอะไรครับพลังได้พลังเลย You got any more of these? ร้อนลุกเย็นติดตัวเลย Yes or no? No Please, don't hurt me. You're safe enough, but I can't control the train uh, I, oh. My friend Arya has a stone uh, By you Open it! I'm oh. sure ah. they're not here somewhere. Find oh, it! I'll only be a minute! Uh, hurry! Control yourself! Hurry! Oh. I Yeah. Oh, look at all this. Odar is more powerful than I could have ever imagined. He is building all You have to sabotage his upper. Shh. And that's supposed to help me? How? ขอเซฟไว้ก่อนเซฟหรือเปล่าไม่มีที่เซฟเลยเซฟมันคงจะเซฟแล้วนะอ่ะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่กับไม่เจอดีอยู่กับเกมไอ้ดินจา่าพาร์ที่พาร์ทที่เท่าไหร่หรอพาร์ทที่ห้าแล้วกันนะพาร์ที้พาร์ทที่สี่